สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงคราม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะพบร่างและนำส่งชันสูตรกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ พบว่าขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ ปากและใบหน้ามีทรายจำนวนมาก พบทรายจำนวนมากในปอด คาดว่าร่างจะจมไปถึงพื้นด้านล่างของแม่น้ำ และพบบาดแผลภายนอกที่ต้นขาด้านซ้าย นอกจากนี้ยังพบว่า แตงโมสวมใส่ชุดบอดี้สูท หลายฝ่ายจึงมองว่าเป็นไปได้ยากที่จะนั่งปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ โดยนางสาวสรัญญาหวังเจริญสุข หรือทนายนิดา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ให้ข้อมูลในเรื่องนี้เอาไว้ว่า เห็นสภาพเรือแล้วไม่รู้ว่าแตงโมสนิทกับคนบนเรือทุกคน เบอร์ไหน ถึงไปนั่งยองฉี่เสียภาพลักษณ์ดาราดังขนาดนี้ กประกับต้องปวดท้องฉี่หนักมาก ขนาดไหน ถึงรอเข้าฝั่งไม่ทัน จำต้องตรงนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ชุดที่ใส่นี่เห็นไม่ชัด แต่ว่าถ้าเป็นบอดี้สูทต้องถอดตั้งแต่ด้านบนลงมา นั่นหมายความว่า ถ้าจะฉี่ตรงนั้นต้องโชว์ตั้งแต่นมของคนใส่ แล้วแตงโมใส่ชุดเปิดหลัง จากภาพมองไม่เห็นใส่เสื้อในเลย สันนิษฐานว่าอาจจะมีแค่ซิลิโคนปิดตรงจุด แต่จะไม่ปิดตรงเต้าแน่นอน ดังนั้นตอนจะฉี่ต้องลากชุดลงมา เอาง่ายๆ คือว่าต้องแก้ผ้าหมดเลย สำหรับชุดบอดี้สูทมีลักษณะที่ต้องสวมใส่ทั้งตัว หากจะถอดออกเพื่อปัสสาวะ ก็ต้องถอดออกทั้งหมดจากด้านบน แม้บางรุ่นจะมีซิป หรือกระดุมอยู่บริเวณเป้า ก็ยังไม่สะดวกมากพอ เพื่อใช้ทำธุระส่วนตัวของผู้หญิง หากไม่เข้าห้องน้ำเพื่อถอดออกทั้งชุด ขณะที่จตุรงค์สุขเอียด ผู้สื่อข่าวสายสืบสวน ชื่อดัง แสดงความคิดเห็น และตั้งข้อสังเกตในคดีการเสียชีวิต ของแตงโม โดยช่วงหนึ่งกล่าวถึงบอดี้สูทไว้ว่า เมื่อพบร่างแตงโมมีข้อมูลว่าชุดที่สวมใส่ท่อนล่างยังไม่ถูกถอดออกแต่ท่อนบนหลุดออกในสภาพครึ่งตัว และมองว่าแตงโมซึ่งเป็นดาราสาวคงไม่มีพฤติกรรมนั่งปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ ทั้งทั้งที่บนเรือมีทั้งชายและหญิงอยู่ด้วย และแม้ห้องน้ำจะเสียแต่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาคงไม่ไกลเกินที่จะจอดแวะตามท่าเรือเพื่อขอเข้าห้องน้ำปัสสาวะ ซึ่งผู้สื่อข่าวรายนี้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ชุดที่คุณแตงโมที่ทีมกู้ภัยพบ หลังทำพิธีเชิญวิญญาณอยู่ในสภาพถูกปลดออกคล้ายคนที่จะปัสสาวะ และหลุดร่วงจากร่างกายใหม่พี่ ผมโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่ง ในทีมค้นหาที่ช่วยกันนำร่างของคุณแตงโมขึ้นจากน้ำ เขาเป็นแหล่งข่าวเก่าสมัยผมกับทีมงานยังทำรายการห้องสืบสวนหมายเลขเก้าและตรงจุดเกิดเหตุ เขาบอกว่าไม่ครับ ชุดท่อนล่างไม่ได้หลุดออกจากช่วงล่างแบบคนจะปัสสาวะครับพี่ เพราะถ้าเป็นแบบนี้เป็นไปไม่ได้ที่พอตกน้ำแล้วจะสวมคืนได้ แต่ส่วนท่อนบนเสื้อหลุดออกจากแขนในสภาพครึ่งตัว เขาจึงไม่เชื่อว่าคุณแตงโมจะตกเรือเพราะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือสปีดโบ๊ทแน่นอนด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง คุณแตงโมเป็นสาวไทยย่อมไม่มีพฤติกรรมที่กล้าถอดชุดนั่งยองๆปัสสาวะในที่โล่ง สอง บนเรือมีคนหลายคนโดยเฉพาะผู้ชายและหญิง สาม แม้อ้างว่าห้องน้ำเสีย แต่เจ้าพระยาไม่ได้ไกลท่าเรือที่จะขอเทียบเข้าปัสสาวะกับใครก็ได้ ในเวลาไม่เกินห้านาทีจากจุดจุดหนึ่งที่เรืออยู่ สี่ กรณีอ้างห้องน้ำเสีย ห้องน้ำบนเรือจะเสียจากอะไร ในเมื่อถ่ายหนักเบาลงน้ำได้เลย ห้า ถ้านั่งบนท้ายเรือก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่เรือเร็วขนาดนั้นจะนั่งไปเกาะไป หรือยืนทรงตัวถอดชุดออกได้ ล่าสุดผลชันสูตรเบื้องต้นที่ออกมาพบทรายในปอดแสดงว่าตอนลงน้ำยังไม่เสียชีวิต เพราะถ้าเสียชีวิตก่อนปอดจะไม่ทำงานแล้วจะหายใจจนน้ำกับทรายเข้าปอดก็เป็นไปไม่ได้การขาดอากาศหายใจและพบน้ำกับทรายในปอดแสดงว่าจมน้ำจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนรอยแผลผมถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าอาจถูกใบพัดของเรือบาดแต่ต้องให้ตำรวจสรุปก่อน กล่าวคำขอบคุณ เขาเล่าตอนไลฟ์เฟซบุ๊ก เมื่อคืนมีเสียงผู้หญิงแว่วเข้าคลิป ทั้งที่บนเรือค้นหาไม่มีผู้หญิงอยู่ใกล้ๆ จนแฟนเพจบอกว่ามีเสียงผู้หญิงจริงจึงไปฟังก็ได้ยินจริงๆเที่ยงวันนี้จึงทำพิธีเชิญวิญญาณหลังจบพิธีไม่นาน ร่างของคุณแตงโมก็ลอยขึ้นมาตรงจุดนั้นพอดี เรื่องนี้จึงยังต้องขยายต่อไปว่า ผู้จัดการกับคนบนเรือลำนั้น จะให้การสอดคล้องกับรูปคดีที่ปรากฏหรือไม่ ซึ่งคดีอาชญากรรมแม้ศพจะพูดไม่ได้แต่ร่างกายที่พบ จะพูดแทนเขาได้ชัดเจนหลายคดีก็มัดตัวคนร้ายได้เพราะการสืบจากศพเอานั่นเอง เรามาต่อกันที่ทางด้านของแอนนา เพื่อนสนิทของแตงโมที่ได้ออกมาเผยเรื่องข่าวลือที่แตงโมรับงานเอนบนเรือ ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานความคืบหน้าหลังกลุ่มเพื่อนของแตงโมนิดาทั้งฮิปโปผู้จัดการส่วนตัวอีกคนแอนนาทีวีพูลและโมอามีนาเพื่อนสนิทเข้าพบตำรวจ โดยแอนนากล่าวว่ากลุ่มของตนเป็นคนละกลุ่มกับที่อยู่บนเรือโดยเป็นกลุ่มหางานให้กับแตงโมซึ่งในกลุ่มมีกติกอยู่ด้วย ส่วนคนอื่นๆบนเรือไม่มีใครในกลุ่มเห็นหน้าหรือเคยรู้จักกันมาก่อน ทันทีที่ทราบข่าว ตอนแรกไม่เชื่อจึงโทรศัพท์ไปหากติกว่าใช่หรือไม่ กติกถามว่ารู้ได้ยังไง แอนนาจึงถามย้ำจนกติกยอมรับว่าจริงแต่ไม่ต้องมาเพราะมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แอนนากับฮิปโปจึงไปที่ท่าน้ำทันทีพยายามมองหาเพื่อนทั้งห้าคน เมื่อหาไม่เจอ ก็ส่งข้อความไปหากติกแต่กติกไม่ตอบจนกระทั่งตีหนึ่งครึ่งกติกส่งข้อความมาบอกให้ไปเจอกันที่บ้าน กลุ่มเพื่อนก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ให้ไปเจอ ในเมื่อมาถึงท่าเรือแล้ว ซักไปซักมาว่ากติกจะยอมรับว่าอยู่ที่อู่เรือ เมื่อกลุ่มแอนนาไปถึงเจอกับกลุ่มที่อยู่บนเรือด้วยกันยังถามกลุ่มแอนนาว่าเป็นใครจากนั้นก็สอบถามกติกว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่ปู่ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมอีกคนบอกว่าที่มีแม่แตงโมออกมาเปิดเผยสงสัยอาจไม่ใช่เป็นการทานข้าวปกติแต่เป็นการรับงานถ่ายภาพนั้น ปกติการรับงานตนจะรู้และในวันดังกล่าวมีการลงเวลาไว้ว่าเป็นเพียงนัดทานข้าวกับกติกเท่านั้น แอนนาพูดเสริมว่าที่ผ่านมาเคยถามแตงโม โดยแตงโมยืนยันว่าไม่รับงานทานข้าว หรืองาน entertain เพราะถ้ารับหนึ่งครั้งก็ต้องรับไปตลอด และไม่อยากให้สังคมมองว่าเป็นดาราตกอับที่รับงานแบบนี้ เพราะแตงโมรักศักดิ์ศรีตนเอง ฮิปโปพูดเสริมอีกว่า แตงโมเป็นคนคิดมากและกังวล ที่ผ่านมาเธอมักจะชอบพูดว่า ตอนนี้ทุกคนไม่ค่อยรักเธอ เพราะเธอหน้าเปลี่ยนไปใช่หรือไม่ จริงๆ ตอนนี้อยากจะบอกว่า ทุกคนรักแตงโมมากๆ